สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อพี่น้องหมดสุขุสุขขันจากทางฝั่งไทยฝั่งลาวและก็ทางต่างประเทศมาจ้าพี่น้องจ้ามาดิพามากิน
กิน
เค เอฟซี
เป๊ปซี่
จ้ะพี่น้อง <laughs> พาเด็กหน่อยมากิน เค เอฟ ซี จากก็มีขาน่องไก่แล้วก็มีเข่าพี่น้องเข่า เข่าแล้วก็มีอย่างนี้อันนี้เรียกอะไรนะเนี่ย
Potato.
ขอน้ำ
มันฝรั่ง
อ ร่อยมากเลย อืม
อันนี้เป็นเข่าแต่ทิ้งเอาข้าวไหม
ฮะ
เอาข้าวไหม
บอก ทำไมแผลมากอะไร
อะไรเผ็ด ไก่เหรอ
อืม อ่าสดชื่นขึ้น อ่ะอ่ะอ่ะ
เบอร์เกอร์จะมีเบอร์เกอร์
มันมีแค่
เออให้เบิ่งผิดทาง
อืม อืม
ใช่ไหม
อืม
ไก่ ห้องครับ
อืม
อืม ทำไมเผ็ดเหรอ
ไม่เย็นเย็น 很冷啊，牙齿很冷。
อืมเอาออกเชื่อง อันนี้ข้าวสามกล่อง อืม
อืม อืม
แกะไหม
หืม แหละได้ อันนี้ของเขาค่ะ เขาไม่ได้กินของเขากับหมาไม่ขอเนี่ยสิ
เบอร์เกอร์ชิ้นใหญ่ๆ
ว่าพี่ฟ้าบอกว่าเขาเสียหรอ
อืมโอเค
เอาเอาเอา ไปเสียหรอ
ตั้งสุอืมได้อืมอืม
เดี๋ยวฉันแกะได้ไหม
แกะได้
ทำไมไม่กัดกินเลยอะไอ้แม่ก็กินได้ไหมพี่น้องไอ้แม่อยู่ข้างๆข้างมันไม่ตรงเขา
เอาเผ็ดมากเลยเอาสิเอาสิเอาสิเอา
อืม ว่าอยู่ไฟตรงนั้นไม่เปิด
เอาเอาสิเอาเอาสิเอาเอาเอาทำไมเผ็ด
ลืมเปิดไฟพี่น้อง
อืมอืมอืม
好吃吗？
很好吃，不懂。妈咪，
嗯？
我不要吃好洗肉。
为什么？
我我很热。
很辣，
嗯。
辣ไหมแมวสั่งแบบเผ็ดมา
ไม่ไม่ใช่เผ็ดส่วนนี้
辣椒粉，
胡椒粉
辣椒粉。
ที่ผิว
เหรอ
อืมอร่อยมากเลย
อิ่มอ่ะ
อืม 小心，嗯，爸爸要皮皮。
<laughs>
我们给的皮皮。啊啊！No！好细。
ไม่รู้ว่าชิ้นใหญ่มากเลยอะ
嗯嗯嗯嗯嗯嗯嗯。
Hello. Okay. I think we almost.
ให้แม่เขามากินน้ำพี่น้องอิ่ม
ครับ
<coughs> กินเลยแมวกินเบอร์เกอร์นี้ก่อน อิ่มอ่ะชิ้นใหญ่มากเลยอ่ะเบอร์เกอร์ก็ชิ้นใหญ่แห้งพี่น้อง
ใช่แล้ว
เข่าอันนี้กับ
มันเยอะเยอะ
เนื้อเยอะใช่ไหม
อันนี้สองอัน
สองอัน
สองชิ้น
ไม่เห็นหัวเธอเลยอ่ะ เออ ไอ้ไม่เคยกินเก่งอ่ะอันตั้งแต่มันกินเก่งนะพวกตำบักหุ่งนะพี่น้อง ตำบักหุ่งย่ำยังไปจังเสียละ อันของซุ่มแบบว่ามันกินบ่ค่อยเก่ง กินแบบว่าได้หน่อยเดียวมันเลี่ยน ไม่เอาซอสเหรอใส่ซอสไหม
อ่า
เออเออ
มันมีชีสซอสนะซอสชีส
หยิบ เขามี หยิบทิชชู่ให้หน่อย ชิมก่อนชิมอันนี้ข้าวก็อร่อยอยู่อะแต่ว่าคนกินไปเยอะแล้ว ขนาดเสาจิ้งกินกับข้าวคังไก่คนละน่องก็อิ่มแล้วอะ ข้าวคังกินหมดเลยใช่ไหมไก่เมื่อกี้
ให้คนกินนิดหน่อย
เป็นกองเสีย กินได้หมดไหม หมดแล้วใช่ไหมนิดหน่อยใช่ไหม น่องไก่คนก็ไม่ใช่ใหญ่ น่องไก่กี่น่อง หก หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกน่องไก่หกน่องเข่าสามกล่อง เบอร์เกอร์ ชิ้นใหญ่ชิ้นหนึ่ง โอ้ยอิ่ม เช็ดมือก่อนนะ กินอะไรข้าวกับไก่อะ
ข้าวไม่กิน
ทำไม ข้าวคนอร่อยนะ นี่นี่กินไก่นี่ <laughs> เอานั่งหัวเราะ ไปรอคิวเมื่อกี้รอนานใช่ไหมทาโดนโดนพี่น้องทาแบบ เขาทอดไก่อ่ะ เอาน้ำไหมจะไปทำน้ำให้ แต่ว่าไม่มีโค้กอะไรไม่มีแล้วอะ อิ่มแห้งพี่น้องอิ่มแบบไปว่าเป็นทั้งเมื่อย เมื่อยไปนั่งรอไปนั่งรอนานเกินใช่ไหม ทำไมเวลากินมีเสียงวะเสียงเสียงกินกรุบกรับกรุบกรับเสียงดีดีอะ ไม่กินพริกก็แกะออกแหละ มันเผ็ดนะเนี่ยคนเอาพริกนี่ใส่อาดาบิ <laughs> อยากว่าแมวกิน อิ่มอีหลีพี่น้องอิ่มแบบ อิ่มไปต่อบ่ได้เลยอะ แมวกินเหมือนกันหิวมากหิวเหรอ
ไม่อีกแล้ว
เออกินข้าวฮะตั้งแล้วไอ้แมวกินข้าวแล้วก็ออกไปเอาไก่สั่งไว้ตั้งแต่ในบ้านแล้วก็ออกไปเอากลับมามากินกินต่อได้แบบว่า กินต่อได้คือคนหิวเลยอ่ะ อยากมาว่ะ อยากมาเวลาแบบนั่งมึงคนกินเนาะ แมวกินก็ยังหยังเลยวะ แนมนะ คิดว่าน่าจะกินไก่ก่อนนะ
อืม
<laughs> สู้ว่าได้นั่งเป็นกองเสีย อิ่มแห้งเนี่ยมันกินแบบ กินไก่ไปสองคำแล้วก็เข่าเข่าเข่าเบอร์เกอร์ไปเครื่องนึงนะพี่น้อง มันรู้สึกว่ามันอิ่ม อิ่มแล้วอ่ะ ไปต่อบ่ได้แล้วจังซี้ คันเป็นตำบักหุ่งน่ะ ยังกินได้เรื่อยๆพี่น้องเนาะ แบบว่าอิ่มแล้วยังยังแบบว่ามันบ่อิ่มน่ะตำบักหุ่งน่ะกินได้เรื่อยๆเนาะ แต่ว่าอันนี้มันบ่สู้อีหลียอมแพ้เลย กินไก่หมดแหละ
พอแล้ว
อิ่มบ่
เออ
ไปแล้ว ไปแล้วพี่น้องไปแล้วจ้าไปแล้ว <laughs> ขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้องนะ <laughs>